เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
เราฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ กระทรวงคมนาคมเร่งผลักดันระบบขนส่งสาธารณะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตรองรับการเป็นเจ้าภาพจัดงาน Special Expo ปี สองพันยี่สิบแปด นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตช่วงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตห้าแยกฉลองและส่วนต่อขยายไปท่าชัดชัยและโครงการทางพิเศษสายกระทูป่าตองเพื่อเตรียมพร้อมรองรับการเป็นเจ้าภาพงาน Special Expo สองพันยี่สิบแปด ของจังหวัดภูเก็ตว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตช่วงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตห้าแยกฉลองและส่วนต่อขยายไปท่าชัดชัยรวมถึงการศึกษาปรับปรุงรูปแบบโครงการระบบเทคโนโลยีรถไฟฟ้าที่เหมาะสมเพื่อปรับลดต้นทุนโครงการลดระยะเวลาในการก่อสร้างให้สามารถเปิดให้บริการได้เร็วขึ้นโดยมีอัตราค่าโดยสารที่ถูกลงเพื่อให้พร้อมรองรับการเดินทางของผู้เข้าร่วมชมงาน Special Expo สองพันยี่สิบแปด ซึ่งประเทศไทยอยู่ระหว่างการเสนอเพื่อเป็นเจ้าภาพจัดงานโดยมอบนโยบายให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเร่งรัดดำเนินโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตโดยแบ่งเป็นระยะและจะต้องยึดหลักสะดวกรวดเร็วปลอดภัยสะอาดราคาเป็นธรรมและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสำหรับโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตช่วงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตท่าแยกฉลองและส่วนต่อขยายไปท่าชัดชัยมีระยะทางรวมของโครงการประมาณ ห้าสิบแปดจุดห้า กิโลเมตรจำนวนสถานีทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานีมีจุดเริ่มต้นโครงการระยะที่หนึ่งบริเวณท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตไปสิ้นสุดที่สถานีฉลองส่วนเส้นทางส่วนต่อขยายไปยังท่าชัดชัยมีจุดเริ่มต้นที่บริเวณสนามเมืองไม้ไปสิ้นสุดที่สถานีท่าชัดชัยวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน